สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคาร 28 พฤษภาคม 2024 อังคารที่ 8 สัปดาห์ที่ 8 นะครับ ในเทศกาลธรรมดา วันนี้จะนำเอาบทอ่านจากคำสารภาพของนักบุญออกุสตินพระสังฆราชลืมว่านักบุญออกุสตินนั้นก็เป็นผู้ที่กลับใจมาภายหลังหลังจากที่สำเลเทเมาที่เป็นคนเกเรเกเรและนักบุญมอนิกาก็สวดขอจนกระทั่งพระเป็นเจ้าก็ให้ท่านได้กลับใจและเป็น นักบุญผู้ยิ่งใหญ่ประกาศและก็เป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรด้วยท่านสารภาพไว้ในหนังสือของท่าน Confession ก็บอกว่า ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าจะเป็นใครก็ตามข้าพเจ้าขอมอบตัวไว้ในวิจารณญาณของพระองค์ พระเจ้าข้าข้าพเจ้าจะเป็นใครก็ตามข้าพเจ้าขอมอบตัวไว้ใน วิจารณญาณของพระองค์ข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วถึงผลกำไรที่ข้าพเจ้าได้เมื่อข้าพเจ้ายอมรับพระองค์ และข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวสารภาพด้วยวาจาทางปากแต่ด้วยวาจาแห่งวิญญาณและด้วยเสียงของจิตใจซึ่งพระองค์สดับฟังและเข้าใจ เมื่อข้าพเจ้าเลวทรามการสารภาพข้าพเจ้าต่อพระองค์เป็นการแสดงถึงความไม่พอใจตนเองแต่เมื่อข้าพเจ้าทำดีก็ไม่เอาความดีนั้นมาเป็นของตนเองพระเจ้าข้า เพราะพระองค์ทรงอำนวยพรผู้ชอบธรรมแต่ก่อนอื่นพระองค์ทรงบันดาลความชอบธรรมแก่คนชั่วร้ายดังนั้นข้าพเจ้าขอสารภาพเฉพาะพระพักตร์พระองค์อย่างเงียบๆและยังคงไม่เงียบเสียงในจิตใจของข้าพเจ้า พระเจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาของข้าพเจ้าเพราะไม่มีมนุษย์คนใดสามารถล่วงรู้ภายในที่สุดของตนเองนอกจากจิตใจของตนเองกระนั้นก็ดียังมีบางสิ่งอยู่ในมนุษย์ซึ่งแม้จิตใจตนเองก็ไม่ล่วงรู้แต่พระองค์ทรงล่วงรู้ทุกสิ่งในตัวเขา เพราะพระองค์ทรงสร้างเขามา ส่วนข้าพเจ้ารังเกียจตนเองในสายพระเนตรของพระองค์ข้าพเจ้าทราบว่าข้าพเจ้าเป็นเพียงผงคลีและเถ้า กระนั้นข้าพเจ้า ทราบบางอย่างเกี่ยวกับพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าไม่ทราบเกี่ยวกับตนเอง ถูกแล้วขณะนี้เราเห็นเลือนลางเหมือนในกระจกมัวและยังคงไม่เห็นหน้าต่อหน้าฉะนั้นตราบเท่าที่ข้าพเจ้ายังอยู่ในถิ่นในประเทศแห่งไกลจากพระองค์ข้าพเจ้าจึงปรากฏต่อตนเองมากกว่าต่อพระองค์ นอกจากนี้ข้าพเจ้าทราบว่าพระองค์ไม่สามารถแพ้ส่วนข้าพเจ้าไม่แน่นอนว่าการผจญไหนข้าพเจ้าจะต่อสู้ได้หรือการผจญไหนข้าพเจ้าไม่สามารถสู้ แต่กระนั้นข้าพเจ้ามีความหวังเพราะพระองค์ทรงมีสัจจะและไม่ทรงปล่อยให้เราถูกประจนเกินกำลังของเรา แต่พร้อมด้วยการประจนพระองค์จะประทานวิธีที่จะ ต่อต้านนั้นแก่เราฉะนั้นข้าพเจ้าจะสารภาพสิ่งที่ข้าพเจ้าทราบถึงตนเอง และทั้งสิ่งที่ไม่ทราบ ความรอบรู้ ถึงตัวเองที่ข้าพเจ้ามีข้าพเจ้า ได้มาเพราะพระองค์ทรงส่องสว่างแก่ข้าพเจ้าส่วนความรอบรู้ถึงตัวเองที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้มี จะยังไม่เป็นของข้าพเจ้าจนกว่าความมืดของข้าพเจ้าจะถูกทำให้เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ครับ พี่น้องหลังจากที่นักบุญออกุสติน ได้กลับใจก็บอกแล้วว่าตั้งแต่แรกว่าเบื้องแรกชีวิตของท่านนั้นก็เจริญชีวิตในวัยหนุ่มนั้นก็เป็นคนเกเรนะเป็น คนสำเร็เทเมาเป็นคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องพระเรื่องเจ้าอะไรเลยแต่ว่า ความศรัทธาของมารดาคือแม่ของท่านเนี่ยก็ได้สวดนักบุญมอนิกาใช่ไหมก็สวดภาวนาและก็ขอให้ ท่านนักบุญออกุสตินนั้น ได้กลับใจ และในที่สุดแล้วผลของคำภาวนาของมารดาของท่านของบุญมอนิกาก็ พระเป็นเจ้าได้ประทานพระพรและได้เลือกนักบุญออกุสตินนั้นให้เป็น นักปราชญ์ ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยแล้วก็ได้เขียนหนังสือได้ ยกตัวอย่าง ได้เข้าใจเป็นอย่างดีเพราะว่าท่านมีประสบการณ์ชีวิตของท่านเองที่ เคยทำผิดเคยทำบาป และได้รู้ว่า ความรักของพระเป็นเจ้านั้นยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่และก็เพียงพอที่จะทำให้บาปและความผิดของท่านนั้นได้รับการยกเว้นได้ได้รับความรักและการอภัยจากพระองค์ได้ ท่านได้กลับมาหาพระเป็นเจ้า ด้วยใจจริง นะด้วยใจจริงแล้วก็ด้วยการกระทำอย่างดีด้วยความสำนึกอยู่เสมอว่าเป็นเพราะพระองค์นั่นเองที่ทำให้ท่านสามารถที่จะมีวันนั้นมีวันนี้ที่ จะเจริญชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์และเป็นการเจริญชีวิตที่จะประกาศความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นักบุญออกุสตินจึงเป็นนักปราชญ์ของพระศาสนจักร และหลังจากที่ท่านกลับ ใจอย่างแท้จริงแล้ว ชีวิตของท่านก็ สู้แล้วก็เอาชนะกับความยากลำบากต่างๆแล้วก็สามารถที่จะสอนสามารถที่จะบอก สามารถที่จะเข้าใจถึงพระเป็นเจ้าอย่างลึกซึ้งนี่คือ พระพรที่ท่านได้รับ ก็ทำให้เราคิดถึงนักบุญอีกท่านหนึ่งที่เรารู้ดีก็คือนักบุญเปาโลใช่ไหมก็เคยต่อต้านพระเยซูเจ้าได้ซ้ำไปแต่ว่าหลังจากกลับใจแล้ว เปาโลก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง แม้ชีวิตความยากลำบากความเจ็บป่วยทุกสิ่งทุกอย่างและสุดท้ายแล้ว มอบชีวิตของตนนั้นเพื่อ พระเป็นเจ้าด้วยเพื่อความรักเพื่อยืนยันถึงความรักของพระองค์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้คำสอนแบบอย่างของนักบุญออกุสตินนั้น ให้เราได้ มีโอกาสที่จะได้กลับใจอย่างลึกซึ้ง เหมือนกับที่ท่านนักบุญเป็นและก็มีและขอท่านนักบุญได้เสนอวิงวอนเพื่อชีวิตของเราในแต่ละวันด้วย พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด